ว่าแหละว่าแหละ ว่าแหละ ในใจ ถ้าผิดแล้วมีโหเลยนะ
ครับสำหรับ สถาบันการเมืองการปกครองนะครับ หมายถึงสถาบันสังคมที่มีแบบแผนต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรมหรือความสัมพันธ์ ทางอำนาจ เช่น แบบแผนที่กำหนดผู้เป็นเจ้าของอำนาจ การได้มาซึ่งอำนาจ การแบ่งสรรอำนาจ กลุ่มสังคมในสถาบันการเมืองการปกครองนะครับ เราจะเรียกอย่างชัดแจ้งเลยว่าเป็นองค์กรนะครับ องค์กรของสถาบันการเมืองการปกครองที่สำคัญมีอยู่ดังนี้ครับคือหนึ่งฝ่ายนิติบัญญัติครับคือ
ทำอะไรกันไม่รู้ครับ โอ้โห
องค์กรที่ทำหน้าที่ออกกฎหมาย เช่น รัฐบาล รัฐสภา รัฐสภา ฝ่ายบริหารคือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการบริหารและการบริการให้แก่สมาชิกโดยส่วนรวมครับ ฝ่ายตุลาการคือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีข้อขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคม ส่วนสุดท้ายคือฝ่ายองค์กรตามรัฐธรรมนูญ คือองค์กรที่ทำหน้าที่ควบคุมและตรวจสอบการทำหน้าที่ของ
ไม่ใช่มัลดีฟเหรอ ไม่ใช่มัลดีฟเหรอ
หน้าที่ของสถาบันการเมืองการปกครองนะครับ คือหนึ่งสร้างระเบียบกฎเกณฑ์ให้แก่สังคม สองวินิจฉัยข้อขัดแย้งระหว่างสมาชิกในสังคม ซึ่งมีองค์กรทางตุลาการที่ทำหน้าที่อยู่ครับสามคือบริหารและจัดการองค์กรของรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น ซึ่งจะให้บริการดูแลทุกส่วนเพื่อผลประโยชน์ของสมาชิกในสังคมครับ สี่คือการวางแผนและดำเนินการกับกิจกรรมที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสมาชิกในสังคม การดำเนินกิจกรรมเช่น กับการบริการสาธารณะ หรือสวัสดิการต่างๆครับ ห้าคือป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคมทั้งภายในและภายนอก
อะไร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 อะอะไรอะ แหม่
ลืมหลงบรรทัด
เอาสำหรับ
อ๋อมีขั้นด้วย เซเลยเซเลยเซเลย
เอาสำหรับสัญลักษณ์และค่านิยมนะครับสัญลักษณ์ที่สำคัญคือธงชาติเพลงชาติและเครื่องหมายของส่วนราชการสำหรับค่านิยมนะครับ คือค่านิยมในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกับค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริตของข้าราชการ ต่อไปขอเชิญพบกับละครสั้นๆ
อย่ายาวนะ สั้นๆนะ อย่ายาว เอาเลย เอาเลย เอาเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเป็นราชินีปกครองประเทศหมูหมู ทุกคนเห็นแผนที่นี้ไหมคะ นี่แหละค่ะแผนที่ประเทศของเรา
ไม่เห็น
ไม่ใช่ทางบกนะคะ แต่ประเทศหมูหมูของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ประเทศของเราเป็นประเทศเล็กๆ อยู่กันอย่างสงบสุข ประเทศของเราเนี่ยเกือบจะเป็นเกาะแล้วค่ะเหลืออีกนิดนึง มันอยู่ติดทะเลนะคะ ของของหายาก ไม่ใช่ของหายากค่ะ คือว่าเป็นของรักของหวงของราชินีเนี่ยก็คือหอยค่ะ หอย
มันสออ่ะ มันสอเออ
เพราะว่ามันอยู่ติดทะเลใช่ไหมก็ต้องเป็น เออ นี่นะค่ะจ้า
ตลกเนี่ย
สิ
หอยฟิตฟิตก่อน หอยฟิตฟิต
เธอรีบไปหามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ตลกหน้านิ่งไงตลกหน้านิ่งนะ
เออ นี่เออนี่ท่านเป็นเอ่อ คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือเปล่า ใช่ครับ คือหอยพระองค์เจอามาหาย
หอยหาย
เรื่องใหญ่จังเลยโอเคโอเคเพราะว่ากษัตริย์จะต้องใช้เออ
เออ
เพราะว่ากษัตริย์ต้องใช้หาทางสามทางใช่ไหม
ตาเร็ว
เหมือนนักประดาน้ำเลยอะ
ธรรมดา
อ๋อ เก็ตละเก็ตละ
หายสงสัยว่าเออสวโอ่งเอาไป
สสสโอ่ง
สส
ถ้าในยักษ์ถ้าในยักษ์น่ะ ถ้านายก ถ้านายกโอ่งเอาไปแน่นอนเลยงั้นต้องไปเรียกทุกคนมาเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามาเป็นพยานของศาลแล้วก็ไต่สวนดี
ไตรสวน
นั่นไตรต้นไตรถูกไหมคะ
วิบัติอะเออวิบัติแหม
ไปให้ไปเรียกทุกคนมาค่ะ
อ่าทุกคนมาสิเอ๊ะพระองค์เจ๊เราสิ
โอ้ใหญ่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 
มีคนนะ
อาฝ่ายโจทย์ค่ะ
เดี๋ยวสักกำตาหงายหลัง
เปิดศาลค่ะ ใครคือเจ้าทรัพย์
ฉันเองค่ะ
โอ้ยลืมจับ อาจับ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  จับ ใครคือเจ้าทรัพย์
ดิฉันเองค่ะ
อะไรคือหาย
หอยหายค่ะ
โอ้ย คุณคิดว่าหอยของคุณนี่สำคัญอย่างไร
เอาละ
หอยมันก็เป็นหอยมันเป็นของของมีค่าสำหรับราชวงศ์ของเรา มันจะหายไปไม่ได้ มันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมานานแล้ว
คุณคิดว่าคนที่ใกล้ชิดของคุณมากที่สุดไม่สุด
มาที่สุดวิบัติละวิบัติละ
คือใคร
และคุณสงสัยผู้ใด
ที่ใกล้ชิดฉันว่าก็นางท่าตั้งนี่แหละ แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่มีปัญญาขโมยได้หรอก
ตอแหล รู้ได้ไงคะ
มันโง่ ฉันคิดว่านะ คนที่พอจะฉลาดพอที่จะงัดงัด เซฟเก็บหอยของฉันได้เนี่ยก็มีแต่ท่านนายกโอ่งมังกรเท่านั้นแหละ
เบิกตัวนายกโอ่ง
เย้ ท่านมากล่าวหาเราได้ยังไงเราไม่ได้ขโมยของท่านไป
ไม่เห็นหัวฉันเหรอ ฉันบอกให้เธอพูดหรือยัง
สาตุด
ตามที่โจทก์ฟ้องร้องมาว่า นายกโอ่งได้ขโมยหอยของพระราชินีพระองค์เจ๊ไป
ย้ำย้ำหอยของ
เอ่อนายกโอ่งจะมีอะไรแก้ตัวหรือให้ข้อมูล เชิญค่ะ
เราไม่ได้ขโมยไป นี่แค่ นี่ข้าจะขโมยไปทำอะไร
เอาไป
หอยเอามาเอามาทำอะไร
อ่ะก็เธอขโมยไปเธอก็ต้องรู้สิ
ไม่ได้เอาไปเราไม่ได้เอาไปท่านท่านมีหลักฐานเหรอ
มีสิเราไปไปไปเปิดกล้องวงจรปิดมาแล้วเราเห็นท่านอยู่หน้าตู้เซฟของเรา
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีใครไปโกหก
ดิฉันต้องเกิดค่ะดิฉันต้องขอดูริโอที่คุณบันทึกไว้ จ๊อบจ๊อบเอามาให้ดูแล้ว
เฮ้ยมีด้วยเหรอนี่เนี่ย
มานี่ค่ะ
เอา ทำไมมันมืดอ่ะ
เห็นไหมคะทุกคน นายกโอ่งเดินไปไขตู้เซฟค่ะที่ดำๆนี่ค่ะคือนายกโอ่ง
ท่านผู้ชมร้ายเลย
บังมิดเลย
ไปติดกล้องไว้ตรงไหนน่ะ
เจ็บค่ะ
เนียนป่ะโคตรเนียนอ่ะ
ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองแห่งราชอาณาจักร
พระไตรปิฎกหรือเปล่า
วรรคที่ห้ากล่าวไว้ว่า ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมิอาจยักยอกทรัพย์ได้ ศาลขอตัดสินว่า นายกโอ่งต้องได้ รับการลงโทษประหารชีวิต ลูกขุนไม่พอใจค่ะลูกขุนขอเพิ่มโทษให้เป็น เอ่อ ตายทั้งเจ็ดชั่วโคตรด้วยค่ะ
ตายไงเจ๊ชั่วโคตร
ดีมากลูกขุน ตามที่ลูกขุนได้ยื่นขอมา ศาล
ตลกชุบ
ประหารชีวิตทั้งเจ็ดชั่วโคตรมติ จบค่ะ
เอาประหารเลยอ่ะไม่หาปั๊มไม่ประหารเลย
ปิดศาล
ปิดศาล
เออ
สุนัขมาด้วยเหรอ ตัดคอเนี่ยเสียงเนี่ยเออเนี่ยเหมือนกันหนังจีนเวลามันโดนใช่ไหมต้องประหาร
เจ้าจะประหารข้าไม่ได้เพราะว่าหอยมันอยู่ในท้องข้า
อุ้ย
มันอยู่ในท้องข้าไปแล้วเจ้าจะประหารข้าไม่ได้
ถ้ามันเอาหอยเลยเร็วๆ
เอามาหอยมาแล้ว
โอ้ หอยหล่น แบบหอยเร็วนะที่นี่
หอยเหม็นไหม
อ้าว อะไร
ใช่เมื่อกี้ใช่
เงื้อ เลยว่า
ก็จากที่ดูไปไหมครับเป็นการใช้อำนาจของ
อำนวยหัวข้าหรือเปล่า
สามสถาบันในการ
เอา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 
สามองค์กร ในการที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆของทางประชาชนและ พระมหากษัตริย์
คุณจะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
จบเนาะใครมีอะไรถามไหม
ไม่มีอะไรจะ
สั่งผู้พิพากษาจบกฎหมายจากไหน
มันมันเป็นมันเป็นการสมมติขึ้นมาค่ะ แต่แต่ถ้า
แล้วไต่สวนเสร็จปุ๊บก็ตัดสินได้เลยครับไม่มีการพิจารณา
จบเอกกฎหมายมานะคะดิฉันก็รู้เพียงแค่นี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักความจริง ตามหลักความจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีขั้นตอนการพิจารณาอะไรที่มากกว่านี้แต่ตรงนี้คือว่าเราทำมาแบบย่อๆให้ดูก่อนค่ะว่าการใช้อำนาจเนี่ยจะใช้ผ่านทางไหนได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพื่อแสดง
ค่ะ
เอีย
เดี๋ยวเราฟังแต่
เดี๋ยวมีร้านค้าออกแล้วจะหนาวนะ
มีอะไรจะสักถามไหมคะคุณครู
กำลังถ่ายอยู่ ตลก
หอยอะไรหรือเมื่อกี้
มันเป็นหอยค่ะ
หอยสองเพชร
หอยหมีหรือเปล่า
อ้าวชูตาพูดอะไรอ่ะ
ได้ที่สิบห้าได้ยี่สิบห้าครับ ได้ยี่สิบห้าครับ
ใช่เหรอไม่ใช่
เสียงโชตะ
ได้ยี่สิบห้าครับ
เดี๋ยวก่อนใครพูดคำหวนหวนให้หวนคำนะเดี๋ยวก่อนจะหาคะแนน
เล่นบ่อยแล้วครับ ทางห้องเลย
อ้าวไม่มีใครถามเลยเนาะ
ครับ
อ่าประมือ
ประมือค่ะ
แล้วมันก็จบด้วยดีโอ้ย
เศรษฐกิจแล้วครอบครัวแล้ว